สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ISOPTIK Eyecare นะคะ วันนี้เราจะ
สวัสดีครับ
มาพูดถึงหัวข้อที่ว่าแว่นโปรเกรสซีฟคุณภาพดีที่สุดเป็นอย่างไรนะคะอาจารย์
แว่นโปรเกรสซีฟคุณภาพดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่แว่นโปรเกรสซีฟที่มีมุมมองใกล้กว้างที่สุด หรือ มีมุมมองดูหน้าจอ PC ได้กว้างที่สุด ดู แล็ปท็อปกว้างที่สุด หรือมองไกลขับรถได้กว้างที่สุด ไม่ใช่ อันนี้เข้าใจกันผิด หลายคนเข้าใจว่าเลนส์โปรเกรสซีฟที่ดีที่สุดก็คือเลนส์โปรเกรสซีฟที่ มี
มุมมอง
มุมมองได้กว้างที่สุด อันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนผิดพลาดเป็นอย่างมาก หัวใจของแว่นโปรเกรสซีฟที่ดีที่สุด ก็คือแว่นโปรเกรสซีฟที่ใส่แล้วรู้สึกสบายที่สุด เป็นธรรมชาติที่สุด โฟกัสภาพได้เร็วที่สุด ใส่แล้วลดการเพ่งของสายตาลงได้มากที่สุด แล้วก็เป็นเลนส์ที่มี ภาพบิดเบี้ยวด้านข้างน้อยที่สุด ถามว่าแว่นโปรเกรสซีฟ คุณภาพดีที่สุดในอุดมคติคืออะไร ก็หมายถึงว่าเป็นแว่นที่ใส่แล้วไม่รู้สึกว่าใส่แว่นอยู่ เหมือนกับแว่นโปรเกรสซีฟเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะในร่างกายไม่ถูกจำกัดด้วยแว่น
อย่างเช่น ค่ะ อย่างเช่นรอยต่อ เวลาที่ลูกค้าเข้ามาค่ะ จะมีการบอกว่ารอยต่อเวลามองใกล้มองไกลมันไม่ค่อย smooth ถ้าเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟที่คุณภาพดีมันจะมีปัญหาเหล่านี้ไหมคะอาจารย์
เลนส์โปรเกรสซีฟคุณภาพดีที่สุดก็คือเลนส์โปรเกรสซีฟที่ไม่มีปัญหาเรื่องของรอยต่อ หรือการเปลี่ยนแปลงกำลังเลนส์ที่ไม่นุ่มนวล อันนี้เป็นเลนส์โปรเกรสซีฟคุณภาพไม่ดี
อืม
เลนส์โปรเกรสซีฟที่ดีเนี่ย การเปลี่ยนแปลงกำลังเลนส์ในแต่ละระยะจะต้องนุ่มนวล ไม่มีการกระชากของกำลังเลนส์เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามมีการกระชากของกำลังเลนส์ก็จะต้องฝืนปรับโฟกัสภาพทุกครั้ง และจะทำให้การโฟกัสภาพช้า แล้วก็กะระยะยากเดินยาก
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเคลื่อนไหว ก็จะเห็นภาพรบกวนด้านข้างอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ท่าทางเนี่ยจะฝืนธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ในเวลาขับรถจะต้อง
มองคอนโซล
ก้มหน้าหรือต้อง
ค่ะ
หันศีรษะ อันนี้จะเกิดขึ้นกับเลนส์โปรเกรสซีฟที่พยายามทำให้โซนใกล้กว้างมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผลกระทบก็คือภาพบิดเบี้ยวด้านข้างก็จะสูง มุมมองในเวลาขับรถก็จะแคบ และระยะกลางก็จะแคบ โฟกัสภาพได้ช้า แล้วก็กะระยะลำบากครับ